สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับหลุยแฮปปี้มีบ้านนะผมจะพาเพื่อนมาดูอาคารขนาดหน้ากว้าง 46 เมตรหลังนี้นะสูงด้านข้างหัวเสาอยู่ที่ 17 เมตร เราใช้เสาขนาดเท่าไหร่มาดูกันนะครับผมมาวัดกันเลยดีกว่า ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะครับโทรมาได้เลยนะครับหลุยแฮปปี้บ้าน 0817052132 ถ้าไม่ที่ละแอดแฮปปี้บ้านตามใต้ลิงก์นี้นะครับนี่ครับเสาด้านหลังผมนี่เดี๋ยวมาวัดกันโอเคครับไปชมกัน
วันนี้จะพาทุกคนมาวัดขนาดของโครงสร้างเสาที่เป็นอาคารหน้ากว้าง 46 เมตรกันแบบเบื้องต้นกันดูว่าเราทำอย่างไรนะครับ จุดเริ่มต้นของมันก่อนก็คือวิศวกรต้องออกแบบโครงสร้างเสาตัวนี้ออกมา ซึ่งเสาเนี่ยมันจะมีลักษณะตรงตีนเสาเนี่ยจะแคบแล้วก็ตรงปลายเสาที่รับจันทันเนี่ยจะกว้างครับคือ 70 ไปเป็น 1 เมตรโดยประมาณนะครับทำให้เสาเนี่ยจะออกมาในรูปแบบค่อนข้างเป็นทรง taper นะ ทั้งโครงสร้างเสาและโครงสร้างจั่วหรือจันทันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆยังไงก็ต้องให้วิศวกร หรือคนที่ทำรายการคำนวณนั้นเป็นคนออกแบบโครงสร้างเสาทั้งหมดนะครับ อาคารขนาดใหญ่แบบนี้ไม่สามารถคิดเองได้นะครับ โครงสร้างเราก็เป็นระบบ bolt system นะ ตั้งแต่ Jbolt ขึ้นไปจนกระทั่งถึงตรงจุดประกอบระหว่างเสากับจันทัน มาวัดกันดีกว่านะครับ ส่วนตรงด้านกว้างตรงเนี้ย ที่ผมบอกโคนมันประมาณ 70 กว่าๆนะ อยู่ตรงบริเวณนี้ก็อยู่ประมาณ 79 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ ก็คือมันค่อยๆใหญ่ขึ้นมานะจาก 72 นะเมื่อกี้ดูจนกระทั่งไปสุดปลายเนี่ยที่ประมาณเมตรกว่าๆถ้าวัดอยู่ประมาณนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 79 เซนติเมตร อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 36.5 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะ พวกขนาดพวกนี้ยังไง ให้วิศวกรเป็นคนควบคุมการผลิตและออกแบบทั้งหมดจะดีที่สุด ต่อมานะครับมาดูในส่วนของเพลทตีนเสาหรือที่เป็นเพลทระหว่างกับ Jbolt นะ เราออกแบบเป็นงานวิศวกรรมทั้งหมดเลยนะครับ เราใช้ Jbolt ฝังอยู่ที่ footing กับตอม่อซึ่งอยู่บนหัวเข็มนะครับ หลังเนี้ยใช้ทั้งหมดเลยฝั่งละ 8 ตัวนะครับ ฝั่งนี้ 8 อีกฝั่งหนึ่งก็คือ 8 นะรวมกันก็คือ 16 ตัวนะครับ ใช้ Jbolt ทั้งหมด 16 ตัวในการวางและเอาเสาเนี่ยมาเสียบเข้ากับตัว Jbolt แล้วทำการล็อกให้แน่น นะซึ่งตรงนี้ก็ต้องให้วิศวกรเป็นคนออกแบบเช่นกัน และขนาดของเพลทเสาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 51 เซนกับ 92 เซนสำหรับเสานี้นะครับ ก็วัดฝั่งหนึ่งลองดูนะนี่ก็ประมาณ 51 เซนนะ 51.6 เซน นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งถ้าวัดแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 92 เซนติเมตรโดยประมาณนี่คือรูปแบบของโครงสร้างเสาอาคารหน้ากว้าง 46 เมตร โดยที่ไม่มีเสากลางนะ แต่ว่าเราไม่ได้รับเครนนะ เครนเป็นเครนพื้นนะครับ ถึงจุดนี้ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ส่วนใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่นะ ลองโทรมาปรึกษาได้ ใครสนใจที่จะทำโกดังให้เช่า ลงทุนโกดังให้เช่านะครับ ก็ลองโทรมาปรึกษากันได้ ผมให้คำแนะนำแบบตรงๆจริงใจ แล้วก็ทำการบ้านกันครบถ้วนทั้งหมดก่อนที่จะมาจ่ายตังค์กันดังนั้นเพื่อนๆไม่มีทางเสียเงินฟรีนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของอาคารหลังนี้นะครับ ซึ่งณวันนี้เนี่ยเราทำเกือบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนที่เสร็จแล้วผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะส่วนถ้าใครมีข้อสงสัย ข้อติชมคอมเมนต์ใดๆก็ทักมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ หลังนี้เนี่ยใช้เวลาทำค่อนข้างนานเหมือนกันครับอยู่ที่ประมาณเกือบ1 ปีนะครับรวมเพราะว่ามันทำพร้อมกัน2หลังแล้วก็ตัวนี้ผมทำเฉพาะโครงสร้างด้านบนนะครับส่วนงานพื้นเนี่ยลูกค้าทำเองแต่โปรเจกต์พวกนี้เพื่อนๆตีไว้เลยว่าต้องอยู่ประมาณที่1 ปี
เป็นไงครับผมนี่คือขนาดเสาโกดังโรงงานขนาดใหญ่หน้ากว้าง 46 เมตร ไม่มีเสากลางหลังนี้ก็สูง 17 เมตร เป็นเสาบีมบิวอัพนะครับใช้แผ่นเพลทเหล็กมาเชื่อมประกบเองนะครับ วิศวกรรมคำนวณล้วนๆนะครับใครสนใจสร้างโกดังโรงงานโทรมาได้เลยครับหรือแฮปปี้บ้าน 0817052132 ทางที่แอดตามได้ลิงก์นี้นะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ